สวัสดีครับผมคณิน นะครับแบบฝึกหัดหน่วยที่สิบนะครับวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้านะครับหนึ่ง วงจรไฟฟ้าตามรูปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับจงหาค่าแรงดัน ที่จ่ายให้วงจร E V E T นะครับและ กำลังไฟฟ้าที่ อาร์ สอง นะครับผม จากสูตร V R หนึ่ง นะครับเท่ากับ E T R หนึ่ง บวก อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับย้ายค่าสมการจะได้ว่า E T เท่ากับ V R หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับหารด้วย อาร์ หนึ่ง นะครับเท่ากับ สี่สิบ คูณ สิบ บวก ห้าสิบ หารด้วย สิบ นะครับเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ หา ไอ ที เท่ากับ อี ที หารด้วย อาร์ ที นะครับเท่ากับ สองร้อยสี่ เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย หกสิบ เท่ากับ สี่ แอมป์นะครับ หาด้วย พี ที เท่ากับ อาร์ สอง ยกกำลังนะครับ อาร์ สอง เท่ากับ สี่ ยก สี่ ยกกำลังสองคูณ ห้าสิบ เท่ากับ แปดร้อย วัตต์นะครับ ในวงจรไฟฟ้าตามรูปที่ ศูนย์จุดสอง นะครับจงหาค่า V อาร์ สอง นะครับกระแสไฟฟ้ารวม ไอ ที และไฟฟ้า รวม และไฟฟ้ากำลังรวมของวงจร P พี หนึ่ง นะครับ หา V ส่วนด้วย อาร์ สอง นะครับ เท่ากับ E E T อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบ หารด้วย สิบ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ นะครับ เท่ากับ สามสิบสามจุดสามสาม โวลต์นะครับ หา อาร์ ที เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม นะครับเท่ากับ สิบ คูณ ยี่สิบ บวก สามสิบ เท่ากับ หกสิบ โอห์มนะครับหา ไอ ที เท่ากับ E เท่ากับ อี ที หารด้วย E หารด้วย อาร์ ที นะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อย หารด้วย หกสิบ เท่ากับ หนึ่งจุดหกหกเจ็ด แอมป์นะครับ หา พี ที เท่ากับ ไอ ที ยกกำลังสอง อาร์ ที เท่ากับ หนึ่งจุดหกหก เจ็ด ยกกำลังสองคูณด้วย หกสิบ เท่ากับ หนึ่งหกหกจุดเจ็ดสามสาม นะครับ วัตต์
ครับผมนายวชิพล ปรสิทธิ์ครับ จากวงจรไฟฟ้าตามรูป สิบจุดสาม ถ้าต้องการแรงดันไฟฟ้าที่ตกคร่อม อาร์ แอล เท่ากับ สองจุดห้า โวลต์ จะต้องปรับค่า อาร์ สอง ให้มีค่าเท่าไหร่ ให้ อาร์ สอง แอล เท่ากับ อาร์ สอง สแลช อาร์ แอล เท่ากับ อาร์ สอง คูณด้วย อาร์ แอล ส่วนด้วย อาร์ สอง บวก อาร์ แอล จะได้ วี อาร์ แอล เท่ากับ วี อาร์ สอง แอล เท่ากับ สองจุดห้า โวลต์ครับ หา อาร์ สอง แอล จากสูตร วี อาร์ สอง แอล เท่ากับ อี ที คูณด้วย อาร์ สอง แอล ส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แอล จะได้ สองจุดห้า เท่ากับ สิบ คูณ อาร์ สอง แอล ส่วนด้วย หก บวก อาร์ สอง แอล สองจุดห้า คูณ วงเล็บด้วย หก บวก อาร์ สอง แอล เท่ากับ สิบ คูณ อาร์ สอง แอล สิบห้า บวก สองจุดห้า อาร์ สอง แอล เท่ากับ สิบ อาร์ สอง แอล สองจุดห้า อาร์ สอง แอล ลบด้วย สิบ อาร์ สอง แอล เท่ากับ ลบสิบห้า ลบเจ็ดจุดห้า อาร์ สอง แอล เท่ากับ ลบสิบห้า อาร์ สอง แอล เท่ากับ ลบสิบห้า ส่วนด้วยลบเจ็ดจุดห้า เท่ากับ สอง โอห์ม